เอาละครับ เราก็กลับมาอีกครั้งครับรายการ เอส เอ็ม ซี ที วี นะครับเกมนี้
อ่านึกว่าจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะครับ
เกมนี้เราก็จะมาเล่น Amnesia กันนะครับ ก็นะครับคุณซีเกียเราเล่นนะครับ คือผมป๊อตครับ ผมไม่กล้าเล่นครับ ผมกลัวครับ
ไอ้ป๊อตไอ้ป๊อต
เดี๋ยว เดี๋ยวผมนอนไม่หลับครับ
อะไรกันน่ะแค่นี้เองอ่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวคุณซีเราจะบ่นให้ฟังนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตู่เอ้ยระวัง
แล้วมาอะไรมันไม่มีอะไร
เดี๋ยวมัน
เอ้ยป๊อตไปได้แล้วมันป๊อตมากเลยอ่ะเห็นไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็โหวายครับ โอเคครับโอเค
นี่อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
เอาละครับ เดี๋ยวคุณซีเราจะบ่นให้ฟังนะครับ ผมจะเดินอยู่ข้างๆครับ
บ่นอะไรบ่นอะไร อะไรเอะ มาสิมันมันนั่งใกล้ๆซิ อย่าป๊อตนะ
จะเปิดลำโพงนะ จะได้ยินเสียงหมดเลย
เอะ
ให้เสียง
<laughs> อะไรกันอ่ะอ๋ออ๋อ เออเออ เออแม่งไม่มีอะไรเลยอ่ะ แม่งเสียงเร้าใจมาก
อืมเครื่องมือกำลังมา
นี่ไงอีกอันนึง เออเสียงเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
<laughs> เออ คุณก็ไม่ต่างอะไรจากผมอะไรหรอก
เออโอ้โหแม่งดูมันใช้โอ้โหเหลือสี่อัน
เออ
จากแปดอันอ่ะเหี้ย
ก็เติมเต็มไง
สัตว์ แปดอันกูอ้าว ผิดด้านผิดด้าน <laughs> เราจะมาดูฟุสโลด้านะคุณปิน
ฟุตโซดา
นี่ฮะฟุสโลด้าตุ้ม
แตกด้วย
เฮ้ยชิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ได้
<laughs>
เฮ้ยไม่เปิดไม่ได้วะ
เออเปิดข้างหน้าสิ
ไม่ได้ไม่ได้ล็อกล็อกล็อก
กุญแจกุญแจ มันล็อก มัน
มันล็อกครับมันเป็นชาล็อกนะ
มันฟัง Slipknot ครับ
Slipknot เกี่ยวอะไร
ก็มีทั้ง Slip ทั้งนั้น
อ๋อสลิปกับน็อตใช่ไหมฮะ <laughs> นี่นี่โอ้ยข้างนอกไฟ
จุดไฟสิครับ
ลาลา
จุดคบเพลิงสิครับ
ชาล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 าตึงตึงตึง เฮ้ย พอง
เฮ้ย เอา
<laughs> อะไรวะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออโอ้สวัสดีโอ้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 ไปนู่นละ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
บายบาย
เอ้าทำไมไม่สนใจเราวะ
อ้าวเราเราเราเป็นเราเป็นคนดีฮะพอดีผมเป็นคนดีฮะไม่ได้คนเลวเป็นคุณมันเลยไม่สนใจผม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็วิ่งเข้ามาหา
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ custom story นะก็เลยอุ้ย
ก็เลยอุ้ย <laughs> ก็เลยอุ้ยเลย เออ
<laughs> เออเออเออหอบหอบหอบ เออ
Tinderbox นะครับ
Tinderbox
มันคืออะไรผมก็ยังไม่รู้เลย
มันก็คือน้ำมันนะฮะน้ำมันนะไม่ใช่น้ำเหล่านะฮะ <laughs> มุกเสียว
แปลก
แปลกไอ้สัตว์
<laughs>
เออกูอยากออกไปข้างนอกเต็มทีเอ้ยเสียงอะไรวะ เชี่ย เออเด็กดูไม่ได้เนี่ยใช้คำหยาบเนี่ย
เปิดประตูประตูเปิดประตูเปิดประตู
เออประตูไหนอ๋อนั่นนั่นนั่น ต้องเดินไปทางสว่างเออเอาไม่ได้
หันกลับมาเจอผีเฮ้ยยังยังยัง
เอ้ยอย่าเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอละ โอ้ อยากจะบอกอย่างนึงนะฮะพระเอกเมื่อไหร่มันจะเลิกหอบอ้าวเลิกหอบเลยด้วย พื้นเป็นหินสเปล่าแม่งเดินเสียงกรอบแกรบอย่างกับเดินบนไม้เฮีย
ไม่มีคนยืนอยู่ข้างบนไง
ไหนล่ะไม่เห็นมีเลยเหรอ
มันเดินไปแล้ว
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยโอ้
ง่ายไหม อุ้ย
เออเอาคุณพ่อปีนี่หว่าไม่ ไม
เอ้าคุณทีร้องไห้อย่างนี้ใช่ไหมพ่อคุณใช่ไหมครับ
่ เอาไม่ใช่ครับพ่อคุณต่างหากครับ
ครับผมทำไมพ่อผมผมไม่ผมไม่ร้องไห้ล่ะนี่
อ่ะงี้งี้ทุย
กลับมาเจอผีลาลาลา
เดี๋ยวอันนี้เดินมาดีกว่า
กลับไปทางเดิมครับ
อ่าครบครบสี่อันแล้ว
น้ำมันหมด น้ำมันหมด
อ่าน้ำมันหมดเหรอ อ่ะไปไปไปแก๊สโซฮอล์ไหมปั๊มน้ำมัน
ถุย
<laughs> ประหยัดประหยัดดิ ดีกว่า เอ็น จี วี หรือเปล่าวะ
เอ็ม จี วี ประหยัดประหยัดกว่านะครับแต่ถ้า
เอ็นจีวี ประหยัดกว่า
เออถ้าเกมนี้เราไม่บ่นเราก็จะกลับไปทางเดิมไงไฟ
ไปไหนต่อวะ ทางไหนอะ
ทางนี้แหละ เจ็บเจ็บเจ็บ
เสียงลมแม่งแรงชิบหายเลย
เฮ้ยเจ๊ยังยัง
ผมก็เล่นมาหน่อยนึงนะก็เลยรู้ว่าต้องทำยังไงบ้างครับไม่เหมือนคุณปินนะที่ป๊อตให้ผมเล่น มึงป๊อตเนี้ย ทำไมคุณป๊อตเนี้ย
เอามึงเล่นเลยมึงเล่นมึงยังตกใจเลย
<laughs> ไม่ไม่ได้ตกใจเขาเรียกเขาเรียกว่าเขาเรียกแบบเออแบบอู้เชี่ย
นั่น เออ
โอ้เออเออ
เออเออเอออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะวันดีนายอ่ะโอ้โหแม่งน่าเกลียดเหรอ
ฟัดโลด้า
เอ้ย พ่อตาย พ่อตาย ไลบรารี
เอาเราต้องไป library ไม่ใช่เหรอครับ
จริงอ่ะ
มึงเป็นคนบอกเอง
โอ้ พ่อตาย
มันอ่านไงว่า library มันอ่านว่า laboratory
Laboratory
เออ
Laboratory เอ่อ ผมอ่านผิดนะขอโทษที ผมไม่ผิดฮะแก๊สโซฮอล์ผิด
ยัดตัวหอพ่อง
ลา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 
โอ้โห
โอ้ดีมีแมงมุมอยู่นี่นี่ใช่ <laughs> พ่อเอ้ยเสียงไหม
ทำไมมันนี่เหมือนจะพังได้ทุกที่ทุกเวลา
ใช่แล้ว น่ะกินลูกอมกูอีก
กูล็อกอ่ะ
<laughs>
อ๋อนะครับ
สวัสดีมีใครอยู่นั้นไหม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 
มีอะไรตกบนหัวเมื่อกี้
อะอะไรน้ำมันน้ำไง
น้ำตา
เกี่ยวอะไรวะ
น้ำตาเทียนไง
น้ำตาลเทียน
จิน โดกันโดคือจิตวิญญาณ
แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย เออเออ โอเค แล้วมาผสมยากันนะฮะ เคยเรียนเคมีใช่ไหมฮะบอกผมสิฮะ
สูตรก็คือง่ายๆครับใส่มั่วๆครับเดี๋ยวมันก็ออกมาดีเอง
ไอสัตว์ มึงมึงเรียนมึงเรียนสายสายวิทย์แน่ป่ะเนี่ย
คุณก็ใส่มั่วๆคุณก็ใส่มั่วๆนั่นแหละครับ
ไอเชี่ย เชี่ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น โอ้เกี่ยวอะไรเนี่ย
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
โอเคอ่าหมุนหมุนหมุน หมุนสิ
Burner first
อ่ะ burner อ๋อลืมโทษทีผมลืม
น้ำมันนะน้ำมัน น้ำมันหมดแล้วนะเชีย
เปิดไฟดีกว่าไม่ไหว เปิดสิ มาสิ โอเค เอ่อ เหมือนทำยาเถื่อนเลย เชี่ย ยิ่งเปิดแม่งเสียงยิ่งอึกกระทึก เย็ดโอ้เพิ่งรู้เนี่ยสีเขียวบวกสีน้ำเงินบวกสีแดงบวกสีม่วงกันเป็นสีเขียว
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
<laughs> โอ้โหตารางสีธาตุใหม่ ไปบอกการศึกษาไทยด้วยนะครับว่าว่าสีพวกนี้นะจะเกิดเป็นสีเขียวนะฮะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เกิดเป็นสีดำหรือสีเทาฮะเออพวกตารางธาตุนี้แม่งเดาผิดมาตลอดนะฮะ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
ทำไมอ่ะฉันจะขึ้นไปอ่ะ
ขึ้นไปสิ
มันขึ้นได้ไหมล่ะเนี่ย ดูดิ
เราเราต้องมาเรามาจากทางนี้นะเจ๊
ใช่แล้วเรามาจากทางนี้แล้วเจ๊
แต่เราไปกลับยังไงล่ะเจ๊
อ๋อเรามีสูตรอยู่นะเจ๊คือพายอาร์กำลังสองนะฮะ
เกี่ยวอะไรวะ
<laughs> เออเปิดไฟกันเดี๋ยวไม่ไหวน้ำมันจะหมดละโอ้หมดแล้วด้วยซ้ำนายไข่แอร์แบ็กมาอีกโอ้ยแอร์แบ็กมาทำไม
เดี๋ยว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 เราเราเราเรียกกำลังเสริมกันนะครับเดี๋ยวเป็น
ขอแม่ง <laughs> ฮัลโหล
ขอแม่งเลย
<laughs>
ฮัลโหลมามามากำลัง cast วินเซียอยู่เลย
กำลัง Amnesia เลย
มามาอยู่เป็นเพื่อนซะโดยดี
อ้าวมึงแคสยัง
อ่ะกำลัง cast อยู่นี่ไง
<laughs> ตอนนี้กูเป็นแขกรับเชิญเหรอเนี่ย
มา ใช่แล้วอ่านี่คือคุณสะคุณโบ๊ทนะฮะ ก็มาเป็นเพื่อนฮะคอแม่งเลย
คุณไซนะครับ
เออไซคอไซคอไซคอ
ไซคอ ไซคอ
ไซคอ
กูไม่ได้ชื่อไซคอกูชื่อไซไลน์
ทำกับแฟนบ่อยนะครับคนนี้
ไซลาย <laughs> เกินตีน
ผมว่าเปิดลำโพงดีกว่านะผมไม่ได้ยินเสียง
ฮะ เปิดเปิดลำโพงแล้วมันเดี๋ยวมันเสียงมันกล้องไง
ปล่อยช่างมันนะครับ
ช่างมันเอาช่างเผือกสิครับ
แล้วแล้วที่อะไรกูทักสกายแล้วแม่งลากกูเข้ามาด้วย
กูล็อกไงฮะ
ไม่ไปทางแมงมุมวะเมื่อกี้ทางแมงมุมมันเปิดเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ไอเชี่ยแม่ง แมงสาบ แมงสาบ
ไปทางแมงมุมดิเมื่อกี้
ฮะทางแมงมุมไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเอาอะไรมาวางไว้
เออ ไม่ได้ทางแมงมุมหรอดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าไปแล้วก็จะ ไม่มีอะไรไม่มีสไปเดอร์แมนหรือแบทแมนแต่อย่างใด
แมงมุมยักษ์โผล่ออกมากูจะขำให้ขี้แตก
อืม
ถ้าได้ถ้ายินถ้าได้ยินเสียงหักคอ
เนี่ย
อ๋อเออ
คนไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเลยซินดิเคต
<laughs> ขอคน ไอ้เกียนมึงก็อยากเอ้ยเอ้ยโอ้แม่งล็อกแม่งล็อกเอ้ยเอ้ยเอ้
เฮ้ย โอ้โห
ยแม่ง
มึงทำได้ไงวะ
เอ้ยมึงทำได้ไงอ่ะโอ้โหแม่งโดนมอนยังต้องกราบตีนเลยแม่งความเถื่อนเถื่อน
โคตรเทพโคตรเทพ
เห็นไหมเห็นไหมวิวบ
คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับ
ไม่ครับไม่รู้สึกเหมือนคุณครับ
โคตรเทพทำได้ไง
แม่งก็เทพ
เป็นอะไรที่เทพมากนะครับเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นครับ
เออ ให้ขาดได้ใจ เอออะไรวะเนี่ยโอ้ย อีไตไม่ใช่อะ
ไป เป็นนางเอกเอวีเหรอครับ
ไอ้ยะกระโดด
เป็นมาริโอไง
โอ้
ครับ แล้วก็จะต้องมาทางนี้นะฮะหลังจากที่เราผสมยานี้เสร็จนะฮะเราก็ต้องมาทางนี้อะไรอ่านให้ฟังนะฮะ
เปิดไฟดิ
นะ
เปิดไฟดิ
นี่ไง
อ๋อ refinery
อ่า refinery นะฮะ
หายไปไหนวะ
ซึ่งทางนี้นะครับมันจะตันอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ต้องไปผสมยาซึ่งได้อันนี้มา
คุณโออิชิเนี่ยคุณเอออิชิตันนะครับ
อิชิตันเกี่ยวอะไรด้วยแล้วเราก็มาใส่เนี่ยฮะทำให้มันละลายแล้วเราจะได้ไปด่านต่อไปได้นะฮะ
ตัน
ซึ่งมันไม่น่าไม่จะด่านละ
โคตรเชื่อมึงเลย
อะไรครับอะไรครับคุณคุณโบ๊ทครับอะไรของคุณครับ
เปล่าไม่มีอะไร
กุนตีนกุนตีน อ่ะแล้วก็มาด่านต่อไปแล้วนะฮะ
โอเคครับ
อ่ะยะ โอ้มืดมากอ่ะเราจะมาล่าท้าผีอุ้ยเชี่ย กูพูดก่อนไม่ได้หรอวะ
ล่าท้าโอเชียเป็นยังไงล่ะครับ
Yes, and there's a good reason for it.
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
But you can light the lamp now if you wish.
อะไรวะ เฮ้ยมีคนมา
Hello Hello
The darkness, that is. Stay close. Be careful not to stray.
มีไหมครับมีไหมครับ
What's the reason?
มันจะมีสิ่ง
มืดมาก
Why is it so dark?
จะมีสิ่งเซอร์ไพรส์รอคุณอยู่นะ
Pay attention, Candle.
เซอร์ไพรส์
ไม่ว่าอะไรก็ตามครับ
It's important you
มันก็ต้องเซอร์ไพรส์ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้โอ้อีเชี่ย
keep going straight
ถ้ามีปาปริ ก้า
and make sure not to stray.
แต่เราไม่มีปาปริก้าครับแต่ว่ามันอะไรเกิดขึ้นไม่ได้
เฮ้อ
อ๋อ
นี่มาถึงแล้ว
ไม่ยังไม่ถึง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ปิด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 ไฟปิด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 ไฟ
เฮ้ย
นั่งนั่งนั่งปิดไฟ
มันมันหายไปแล้วมันมันหายไปแล้ว
ยังยังยังมาดูทางขวาขวามือนายไง
ยังไงได้ไงโอ้ยกดอะไรตาม soccer soccer โอ้โหอ้า
ว้าววิ่ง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 ไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ย ว่าไง
วิ่งวิ่งไอ้สัตว์วิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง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 
มาเฮ้ย
ปิดไฟปิดไฟไอ้สัตว์เปิดไฟทำเหี้ยเลย
เฮ้ยแม่งวิ่งมาแล้ว
มาแล้ววิ่งวิ่ง วิ่งเลยมึงวิ่งเลยมึงให้ไวเลยให้ไวเลย
เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เจสันอ้าเฮ้ยแม่ง
ว้า
แม่งเฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยแม่ง
เออวิ่ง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 อ้าว้าวว้าว
วิ่งวิ่งวิ่ง ว้าว
ว่าไง
เออ
เฮ้ย
อย่าหันไปอย่าหันไปอย่าหันไป
เฮ้ยอย่า แม่งวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ใครบอกคนอ้ออ้ออ้อหลับอย่างสงบนะครับ
ว้าวเออตาย โอ้เออเหี้ย
ติ้งบีฟอร์รัน
เออเขียนก่อนที่วิ่งไอ้เหี้ยเออ ไอ้เหี้ย
ยังไงล่ะ
เป็นไงล่ะบอก
อยากเป็นตาเอมันนะ
เออ
นิ่งๆครับนิ่งๆ
มันไปแล้ว
อย่าปิดไฟปิดไฟไฟมาอยู่แถวนี้แหละ
แม่งเอ้ย
เราก็เพิ่งเราบรรลุเลยครับว่าทำไมคุณพิวริพายต้องตะโกนนะครับเวลาหันมาเจอไอ้เฮียนี่ เราบรรลุเลยครับ
พิวดีพายครับพวกเราลึกซึ้งแล้วครับ
แล้วเจอมิสเตอร์แชร์ยังครับ
มิสเตอร์แชร์
เดี๋ยวมิสเตอร์
มิสเตอร์แชร์อยู่ไหนอะมิสเตอร์แชร์
เจอแต่มิสเจอแต่มิสเตอร์บาเรลอะ
อยู่ไหนอะมิสเตอร์แชร์ มาเร็ว เออเออไม่ไหว เออ
เนี่ยมิสเตอร์สโตน
มิสเตอร์สโตนยกได้ไหมล่ะ เออ มิสเตอร์แชร์ บอกเอ้ยแม่งไม่น่าวิ่งไปเลยอ่ะใครบอกให้วิ่งไปวะ
มึงอะไร
เมื่อกันแหละ เออไม่ไหว
เปิดจะขยับเปิดไฟ
เออ ไม่ไหวเออเออลุกนั่งลุกนั่งเออเฮ้อเฮ้อ
ทำไมได้แคสนี่ฮาเลยเนี่ย
<laughs> โอเคตอนนี้ผมก็เริ่มตัวสั่น <laughs> แม่งเอ
จะกลัวอยู่นิด้นึงนะครับ
ย
ขนาดผมไม่ได้เล่นผมยังกลัวเลยครับ
เอ้ย
ยังยังยัง
อะไรวะนะ
พอดีลมมันพัดประตูปิดเฉยๆครับ
ขี้เกียจฟังครับ อ๋อ Tinderbox เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรวะเอ้ยอะไรวะ
ไม่มีอะไรครับอย่าเพิ่งไประแวงมัน อย่าไปจ้าเอกับมันก็พอ
เอ้ยไม่ใช่เอ๋มันจะเป็นแบบเมื่อกี้อะ
เฮ้ยมิสเตอร์บาเรลยกมิสเตอร์บาเรลไปด้วย
พิจารณาเนี่ย
บาเรลบาเรลบาเรลอ๋อนี่ไง
โอ้ hello hello Mister Barrel
ไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
Mister Barrel เออ come with me come with me อ๋อ my friend
เปิดประตูไปปุ๊บนี่
เออบังหน้าบังหน้าเออ Mister Barrel ไปก่อนเลยฮะ
เอา Mister Bottle เลยมิสเตอร์แชร์มิสเตอร์แชร์
เฮ้ยเนี่ย Mister Chair Mister Chair อุ้ย Mister Chair
มาแล้ว
Mister Chair อ๋อบันประตูไฟ เออ I love you นะ Mister Chair เออ Mister Chair เออโอ้โห Mister Chair ทำไมนายโวยวายอย่างเงี้ย อ้าวล็อกอีกแม่งประตูอีกล็อก
ไม่มันได้มาจากอีกฝั่งหนึ่ง เสียงอะไรหัวเราะ
Mister Chair เยอะเลย
เสียงอะไรหัวเราะ
เสียงใครหัวเราะเสียงใครหัวเราะครับ
เอายกพี่ตัวแชร์ไปด้วยพี่ตัวแชร์ไปด้วย
อ๋อโน้ต นี่ไงโน้ต อ่า Mister Chair อีกอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะเอ้ยยา
ยาลาเนกา
ไม่ใช่ละ นี่คือยาโดปชั้นดีได้มาจากออสเตรเลีย
ไวอาก้า
แบบก่อน
ไม่ออสเตรเลียออสเตรีย
ออสเตรียทุย คนละประเทศแล้วออสเตรียกับออสเตรเลียเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ฮะ
จะไปทางไหนครับผมงงกับชีวิตแล้ว
เนี่ยก็ อ๋อมันต้องไปทางนี้ฮะทางนี้ฮะมันจะมีที่ซ่อนอยู่คุณต้องร้องอ๋อทันทีอันนี้คือล็อกใช่ไหมฮะ
อืม
มันล็อกใช่ไหมฮะอ่าทำมือล็อกล็อก
อ่า
ความจริงมันคือให้ไปทางนี้ฮะ เนี่ยฮะ
โอ้โหแม่งเนียนว่ะ
ไม่ใช่แมวญี่ปุ่นนะมันเนียนแถวนี้ อ่ามุดไปฮะนี่มันมีไฟให้ด้วย
ระวังหลังนะเชียระวังหลังนะเชีย
Jesus มา Mister Chair help me
เดี๋ยวมิสเตอร์แชร์ไม่อยู่
Mister Chair Mister Chair เออ
เอาเลยครับ
Mister Chair ครับ เราคิดถึงคุณไหม
ไปด้วยกันครับ
เออ
ไปด้วยกันนะจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
นี่ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
มันเป็น Left โฟร์ Dead มันเป็น Left โฟร์ Dead อีกภาคหนึ่งนะครับที่ไม่ต้องใช้มือในการหยิบของนะครับ คือใช้พลังจิตนะฮะ
นี่ เติมน้ำมันเรียบร้อยนี่น้ำมันเต็มเหรอเออ
เต็มอะไรไม่เต็ม
ไม่เต็มอ่ะก็เกือบเต็มอ่ะเนอะ
ครึ่งดึงเอง
โอ้ยเย็ดเก
เฮ้ยระวังไม่ปีตกนะเชีย
Tinderbox
นี่ได้บอกเลยนะเยอะจริงๆ
เฮ้ยกล่อง อ่า Tinderbox สองอันแน่
มันคืออะไรวะ Tinder Box
Tinderbox ไม่รู้สิรู้แต่ว่ามันใช้แทนน้ำมันได้นะ
ก็ดีกว่าไม่มีแล้วใช่
นี่เอาทางออก
โอ้โห Mister Barrel ชั่วร้ายมาก
ชั่วร้ายมากนี่คือแผนการชั่วร้ายของนายใช่ไหม อ่ะไอ้เชี่ยล็อก
อ๋อมันติด
นี่ฮะที่มันติดนะฮะก็เพราะไอ้ไม้เฮียเนี่ยไม่ดีไม่อยากไม่อยากไป
อย่าไปอะ
พอไม้พอไม้ตัวเงินตัวทองนี่ฮะ silver and gold ฮะ
<laughs> ชิเวนโก
<laughs> แล้วต้องเอามันออกนะฮะเดี๋ยวแล้วหมุนไม้ทำไมเนี่ยเฮ้ยออกไม่ออก หักสิออกออกมาเห็นไหมอ่ะพลังจิตเออ
ควักหัวใจออกมา
เออ ว้าเสียงบ้านใครวะเนี่ย
หูจะแตก
บ้านกูกำลังจะถล่มครับ
นี่เปิดได้แล้วเห็นไหมกูแม่ที่ไหนคารวะผมเสียคุณปิ้น
ถุย
ว้าบ้าเลย อ่าว่าเราไปกันต่อฮะ อย่าปี้เอาไปไม่ได้
นั่งลงสัส
ไอ้ยะ
เดี๋ยวนะครับเราก็ขอหยุดก่อนแป๊บนึงนะครับขอพักครึ่งแป๊บนึงนะครับโอเคครับ
พักครึ่ง
ยากนักไหมเลยเอส
เราก็กลับมากันอีกครั้งนะครับหลังจากเราไปเตรียมของอะไรมาอย่างๆนะครับผมก็อ่ะโอเคครับ
โฟร์ดีกว่า
ก็อยู่กับคุณซีเหมือนเดิมครับมันก็โอ้ มึงเปิดงานมามึงก็เจ็บตัวเลยนะ
ฉันไม่ใช่สายเอ็มนะ ไปดีกว่าไอ้ยะ
intro ทำไม่ยากมึงเปิด YouTube มึงเอาของกูไปตัดคลิปเข้าเอาก็ได้
โหไม่เถื่อนวะ เดี๋ยวนะทางไหนนะ
ทางนี้แหละ
ทางนี้เปล่า
ถูกแล้ว
ถูกแน่เปล่า
โอ้แหลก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 
โอ้แหลกแหลกแหลก I'm lagging and I know it
โอ้
อ๋อเออถูกอันนี้เปล่าโอ้แหลกแหลก
แหลกมากเออเป็นไรวะ
แหลก I'm lagging and I know it โอ้อ่ะหายแหลกแล้ว
โอเคครับบอกแล้วว่าทางนี้ว่าไม่เชื่อ
<laughs> ตูลืม ตูไม่ผิดเองอะผิดไอ
เอ็งอะผิด
เองนะผิด
เอ็งอะผิดไอ้เจ็ด
โอ้โอ้
โอ้ ทางสว่าง
ทางสว่างเอ้ยยา
เอ้ยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย ไอ้เย็ด
อ้าว
อู้อุ้ยน้ำ
น้ำอะไร
น้ำเฮ้ยเอ้ยเสียงเฮียอะไรวะ
เฮ้ยอันนี้ต้องหันไปทางขวาดิหันทางขวาดิหันไปทางขวาหันไปทางขวาไม่ใช่
ฮะ เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
เฮ้ยใคร
หันไปทางขวาหันไปทางขวา
What the
หันไปทางขวาหันไปทางขวา
ทางขวาทำไม
เออมันเมื่อกี้เมื่อกี้มันเขียนเห็นมันเขียนตัวหนังสืออะไรไม่รู้
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้อะไรวะ
เดี๋ยว ลงน้ำก่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
มึงลงเองไอ้สัตว์
ไม่ไม่ใช่ นี่ไง โอเค
Here we go
ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะลองเปิดดู
อะไรกระโดด
ลาลาลา เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงคนเดินกันไกล
เฮ้ยเฮ้ยปิดปิดปิด อะไรก็ช่างใครกับมึง
ลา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 มีอะไรกูเก็บบ้างลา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 เอ้ย อ๋อกูตกใจเสียงตัวเอง เฮ้ยโดนน้ำโดนน้ำเออ you spin me right round
น้ำ น้ำกระเพื่อมได้แบบ
ฮะ
สมจริงมากน้ำ
โอ้โห Hey man
เฮ้ยมิสเตอร์สกอลมิสเตอร์สกอล
hello Mister Skull hello man อู้อู้อู้เจ็บไหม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 อ่ะไปลาก่อนนะ
อะไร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  ฮิวคุณโดด้า จุดนี้พาดินัมเชี่ย
ลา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  เดี๋ยว
จะหมดแล้วนะ
กาแฟเย็น
จะหมดแล้วนะ
ลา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 โอ้โหเฮ้ย เย็ด
ทางสวะ
กูจะไปยังไงอ่ะเออเออ heavy gate
เขียนไหม
heavy gate ลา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 
สรุปก็คือกูเข้าฟรีแจ็คไม่ได้เหมือนเดิม
ก็ต้องทำใจนะฮะ
วันให้เถอะขอร้อง
ว่าคำพูดกูไอ้สัส
อะไรไหมคะ
อะ เห็นไหม
มันกลับมาทางเดียวทำไมวะ
เสียงอะไรวะ
ตีนมึงอ่ะ
มันน่าจะอันเนี้ย โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันกลับมาดิ
ฮะ
หันกลับไปดิหันกลับไปดิ
จะไป
เออไปไปไป
อู้มิสเตอร์โบน
มิสเตอร์โบน
มิสเตอร์โบน
ไปกลับไปกลับไปกลับไป
กลับไปไหน
ไปทางเดิมแหละ นั่นแหละ
เฮ้ยประตูเปิดอยู่เย็ด
ชึกออกมาเป็นเกม
เย็ดเออ
อ้าว
เอ้ยยา
เหี้ยจริงด้วย
ทำไมกูเข้า
เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยอะไร
ไม่ได้
อะไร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 ไอ้เชี่ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเกือบมึง
กูเริ่มเคืองแล้วกูเริ่มเคืองกับไอ้ฟันบล็อกเนี่ย
โยนศพลงไปดิ
เฮ้ยฮัลโหลมิสเตอร์บอดี้
เออเฮ้ยแม่งไปตามจริงด้วยเว้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะอ่ะเราลองเลยฮะทดสอบเลยฮะนี่คือ เฮ้ย
อย่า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 เสี่ยงเลยกูว่า
อย่าเสียง
อย่าเสี่ยงเลยกูว่าปิดไฟปิดไฟปิดไฟ โยน
เฮ้ยเสียงเสียงมันกินเลยนะ
เออนั่นแหละลอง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 โยนศพไปอีกกันดิ
Hello Miss
ไกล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 
ไป เออลัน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 
วิ่งสิเฮ้ยวิ่งวิ่ง
อลัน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 เวกอลันเวก
กระโดดกระโดดกระโดด เอาทักซี่ทักซี่เฮ้ยเฮ้ยเกือบมึง
เยอะ
เออออย
ออยพี่ออยไง
เราเบเกอร์
เราเบเกอร์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โหเอ้ยดูมันดูมันกินดูมันกิน
ดูว่าชิน
โหแม่งโดนกินเลย
ไม่ต้องดูก่อนว่าเราจะไปไหนมันมันมันจำทำที่เราตายครั้งแรกเลยติ้งมีฟอร์
<laughs> ครั้งที่แล้ว
ติ้งมีฟอร์แล้วนี่
ครั้งที่แล้วอ่ะไป
โยนไปไกลๆโยนไปเอ้ยปัญญาอ่อนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามี เชียร์
วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นทางขวาขึ้นทางขวาขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โอ้รอดอ้าวสวัสดีครับสวัสดี
เยี่ยแม่ง เกือบเฮ้ยโยนโยนโยนศพไป
ฮะ
ศพอะศพอะศพยักษ์อะเออ
เราอย่าเรียกอย่างนั้นครับไม่ดีเราต้องเรียกว่า body
โยนไปไกลๆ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  เร็ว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 
อ้า fuck fuck โอ้
มีมาแม่งไม่เนี่ยเดี๋ยวฟังดิ เฟสอะไรวะเอากูยังอ่าน
ไม่ได้กดไม่ได้กดโอ้โหรถถังมันบึ้น รถถังมันบึ้น
โยนศพไปไกลๆโยนศพไปไกลๆวิ่งวิ่งวิ่งไปทางนั้นวิ่งไปทางนั้น เยี่ยมวิ่งตามเรานี่ว่ะวิ่งวิ่งโดดโดดโดดขึ้นโดดโดดนั่นแหละครับนั่นแหละครับเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งรอก่อนรอก่อน หันกลับไปดูกันก่อน เพิ่งหันกลับไปดูกันดิ
นู่นนู่นตั้งไกลอ่ะตั้งไกล
โอ้ไม่ไม่อย่าเพิ่ง
เออโอเค
โอเคเพิ่ง
เฮ้ยมันยกกล่องได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
จมน้ำกล่องจมอะไรเชื่อได้นี่หว่า
นี่ได้ได้แล้ว กล่องกล่องอย่าล้มลูกอย่าล้มลูก
อุ้ย
เฮีย
อุ้ย
ไม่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 เออรอด
อุ้ยยังยังไม่ถึงว่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
เดี๋ยวมึงต้องเอาสิ่งล่อก่อนโยนไปไกลๆอย่าอย่าให้มันโยนไป ใกล้เราอ่ะเคยเล่นเกม พี จี วะ ปาเฟตจะเพิ่งเออยกยกยกลุกลุกลุก
เฮ้ย fuck fuck เฮ้ย
มาแล้วยกโดดโดด
เฮ้ยเฮ้ยเออเออรอด
เกือบเกือบเกือบ เอาเชี่ยกล่อง เดี๋ยวแล้วมึง
โอเค แม่งเถื่อนวะ
โยนไปไกลๆโยนแขนอ่ะ
โอเคโอเค
เห็นไหมโดดทางนู้นอ่ะปิ้ว
นี่นี่นี่เขาเรียกว่าวิธีฉลาดไอน์สไตน์ที่ตายไปแล้วหนึ่งรอบ เปิดเปิดเร็วๆสิลูกเร็วๆอ่ะพ่อไม่อยากอยู่ที่เนี้ย โอ้โหโอเคไป ลั่นลั่นลั่น
วิ่ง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 
ไอ้เชี่ยแม่งร้องอีกโอ้ยอะไรวะเนี่ย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูดิวะ
ปิดปิดปิดเออเออทันเว้ย
เฮียมันตามทันด้วยวะ สวยแล้วมึง สวยแล้วมึง
โอเค
ไม่มีศพนะเว้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เสียงมันอยู่ในนี้เลยนะ
ที่ริมประตู
มันยังอยู่ใกล้ๆเรานะฮะ เสียงอะไรวะโคตรซ่าเลย
เฮ้ย เอาเชี่ย
เป็นไงเป็นไง
เอ้ยก็แจก
ผ่านได้แล้วนะฮะหลังจากที่ตายไปแล้วรอบหนึ่ง
หายไปรอบหนึ่ง
<laughs> เดทเขาสองนะฮะตายไปแล้วสองรอบ
อุ้ย
อ้าว มอไซค์บึ้นบึ้นมอไซค์บึ้นบึ้น
ปึ๊บดิ
เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ย เจ้ามาเร็ว
หวานไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
บอกว่าไม่หวานเลยว่ามอง
อะไรตามมาวะเนี่ย
ปิดประตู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 
ปิดไม่ทันแล้ว
วิ่ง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 
ไม่นะไม่ อะไรวะนะ
ประตูปิดประตู
เฮ้ยปิดอ่ารอดไหมรอดไหม <laughs> โอ้โหแม่งเสียงโอ้โหทำลายประตูมาเปล่าวะ
ใช่เสียงประตูสั่นเฉย
เสียงอะไรทำลายครับ
รู้ครับ
ไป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 ลั่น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 
ประตูประตู ทำไมไม่ปิดประตูวะ
ก็ลืม
Close the door please
Close the door please
ปิดประตูเปิดประตูแล้วปิดแม่งเลย นะครับ
วิ่ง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 เออ
มึงรู้เหรอครับว่ามันให้วิ่งไปทางไหน
ไม่รู้ฮะวิ่งมั่วๆเอา
เอาไอ้เหี้ย
เย้ รอดวอดเว้ย
วิ่งมาถูกทาง
อะไรวะมึงแคสอะไรกันวะ
มึงทำใจได้นะ
ไอ้ไงพวกความเมฟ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 
เงินแล้ว เงินแล้วกูเสื่อมตับมาก
<laughs> ตัวไม่ผิด เออรอดเลย เออ เอออู้พื้นโล่งเฮ้ยพื้นพื้นพื้นแห้ง
อ่า
เฮ้ยพื้นแห้งได้ไงเมื่อกี้มีน้ำเต็ม
ก็ต้องทำใจนะ
โอ้โหแม่งน้ำเต็มเมื่อกี้ เออเอาแหลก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 
เออแหลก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 เอ้ยผ่านมาข้างบนดิ
ข้างบนอ้าวสวัสดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมีไฟอ่ะมีไฟอ่ะ
Fire fire
อ๋ออุ้ยอะไร
น้ำน้ำอาบน้ำแม่งเลย
โอ้โห